แนะนำด้วยนะ อย่างถ้าอยากจะ หายฟุ้งซ่านเร็วๆอ่ะ คือ ไป ถ้าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยดูมาก่อนหรือยังมาเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ อยากแนะนำให้ไปที่เสียงสติ .com นะครับ ลองอ่านลองฟัง ลองชมดู ทุกคลิปนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปในคลื่นปัญญาในส่วนของคลื่นปัญญานะครับ จะเห็นได้ว่าเราทำสมาธิ นะถ้าหากทำอย่างถูกทางทำตามไกด์ไลน์นะที่เห็นในคลิปเนี่ยที่คลิปแสดงเป็นตัวอย่างแล้วเราทำไปด้วยเนี่ยมันจะง่ายนะแล้วก็ถ้าหากว่ามันลงเป็นสมาธิได้ ก็ให้ตัดสินนะครับว่ายังไม่สายเกินการยังไม่สายเกินแก้นะครับ อันนี้ก็เป็นยุคที่คนส่วนใหญ่ จะ ทรมานใจกันเกี่ยวกับเรื่องของศีลทุกข้อแหละนะฮะ เรื่องความภูมิใจเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะเราก็หาข้อดีสร้างข้อดีขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้า เรามีข้อดีที่มันน่าปลื้มน่าภูมิใจ ในตัวเองในปัจจุบันได้เนี่ยนะแล้วเขามองเห็นเนี่ยมันก็ในที่สุดแล้วนะ มันก็จะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่ถ้าหากว่า ข้อดีของเรามันไม่ถูกใจเขาเลยอันนั้นแสดงว่าจับคู่ผิดนะ